ใช่
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้เตือนเลยสักครั้ง
ไม่เกี่ยวกับว่า
ก็ไม่ควรไปตีหรือเปล่าคือถ้าไม่ห้ามแทงได้อย่างนี้หรอมันก็
ห้าม เจ้าหน้าที่ควบคุมสถานที่นะตรงนั้นแล้ว
ไม่ถูก
คืออย่างนี้ตำรวจตะกี้เนี่ยผมไปฟังจากเคสไอ้ไทยมาใช่ไหมอันนี้แล้วแต่ตำรวจจะพิจารณานะแต่ผมจะเล่าสาเหตุให้ฟังคือมันมีหลายกรณีมากคืออย่างไอ้ไทยใช่ป่ะมันแทงใช่ไหม คือสภาวะตอนนั้นน่ะมันตีกันอยู่แล้วตำรวจไม่ได้แจ้งเตือนเขาใช่ป่ะพอตำรวจ
แต่เฉยบอกว่าเฉยว่าแจ้งเตือนแล้ว
ไม่ได้แจ้งนะคือไอ้ไทยมันเล่า
ตั้งแต่บัมแล้วลงมาก็
ไม่ใช่คือมันอยู่ไกลมากเว้ยคืออย่างนี้สมมตินะสมมติอันนี้ผมอนุญาตนะฮะสมมติตำรวจอะขี่รถมาไกลๆใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยผมกำลังง้างหมัดในตำรวจที่กำลังมาอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันเกิดขึ้นไปแล้วไงนึกภาพออกไหมฮะ
ใช่นึกออกครับ
ใช่มันเป็นกรณี
แต่ที่ โอเคที่ผมฟังเฉยมาเฉยบอกเฉยเตือนไปแล้วแล้วก็ มันไม่ได้อยู่ไกลเดี๋ยวผมไปสอบสวนทีมแล้วกันครับเดี๋ยว ได้ยังไงเดี๋ยวแจ้งไปบอกครับ
เนี่ยถามไอ้ไทยดูไอ้ไทยไทยมานี่ดิ
หนึ่ง
คนนี้บ้างไอ้ไทยมานี่มานี่อยู่ด้านหลังมึงเนี่ย
โอ้ขับรถไล่
นี่ผมเล่าให้ฟังคืออย่างงี้คือที่ผมได้ยินมาใช่ป่ะ ไอเขาเตือนมึงตอนไหน
เขาเตือนแค่บัมรถครับ
เตือนบัมรถ
หยุดบัมรถ
หยุดบัมรถจังหวะที่ผมบอกอ่ะคือแล้วก็ขึ้นรถมาเตือนอีกที่หนึ่งใช่ไหม หรือว่า
เถิบไปหน่อยหนึ่งครับลุง
ใครเถิบไปหน่อยนึงแล้วทีเนี้ยเขาก็แบบตีกันอยู่เขาสู้ด้วยปะ
เขาวิ่งครับลุง คือเขามีรถเพื่อนอีกคันหนึ่งมารับ
อ๋อมันเหตุการณ์ต่อเนื่องอ่ะ
ต้องเรียกเฉยมาด้วยครับ
คืออย่างเงี้ยผมต่อย
ตำรวจเรียกเฉยมาให้หน่อย
ปั้งก็ตำรวจมาพอดีนึงอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยไม่ทันถ้าเขาแบบว่าถ้าสมมติตำรวจมันอยู่ข้างแล้ว
ออกมาด้านขวาเลย
ก็นี่ไง
พี่ข้างหลังนู่นขวานู่น
อันนี้ผมนึกภาพให้ฟัง
คนในเหตุการณ์มา
ในความคิดนี่คือประมาณว่าแบบผ่านไปเห็นหรือเปล่า
มีน้ำอาหารนะครับ
ไม่ผ่านหรอพี่
จังหวะผมเลย
เล่ามาดิเล่า
276 276
เดี๋ยวรอเฉยก็ได้
ครับผมมาแล้วครับ
นี่ไงเฉยมาแล้วถามเฉยก็ได้เฉย
เหตุการณ์เป็นไงบ้าง
การของใครพี่ของไทยเหรอ
ไทยของไทย
คือของไทยอ่ะคือเฉยตอนแรกอ่ะเขาบั๊มกันเลยแล้วเฉยห้ามแล้วว่าอย่าตีอย่าบั๊มกันให้ออกจากพื้นที่
ไม่คุณบอกว่าอย่าบั๊มอย่างเดียว
ผมบอกแล้วครับอย่าบั๊มไม่ถอยออกไปกันเดี๋ยว คุณเล่าก่อนไหมหรือให้ผมเล่า
อันนี้เหตุการณ์ตรงไหนเฉย
เหตุการณ์ที่พี่ทางเข้าเมือง
ไฮเวย์ครับ
ไฮเวย์ทางเข้าเมือง เฉยบอกว่าหยุดบั๊มกันหยุดบั๊มกันเสร็จเขาก็บั๊มกันจนทางเสร็จปุ๊บเฉยก็เลยจอดแล้วก็เปิดไซเรนแล้วก็รอว่าเดี๋ยวเขาซ่อมรถแล้วแยกจากกันแต่
ไม่ตอนมันแทงอ่ะแล้วเฉยอยู่ตรงไหนอ่ะ
เฉยนั่งอยู่รถครับลุงเฉยกับที่กล่อง อยู่ใกล้เลยลุงคือเห็นเลยครับได้ยินเสียงด้วย ท่าสุดท้ายคือท่าไม้ตายคมแฝกครับแล้วมีดนั้นก็ล้มลงไป
คมแฝก
ใช่ครับมีนักเรียนตำรวจนั่งไปกับเฉยเห็นด้วยครับ
คมแฝกแบบไหนอ่ะ
คือแบบเป็นปาดแบบจากซ้ายไปขวาลุง
คือมีดมันง้างไปแล้วอ่ะมีดมันไม่มีตาอะไรประมาณนี้มันก็ง้างไปมันไม่ได้กรณีแบบว่าอย่างเช่นอยู่นี้แล้วผมก็แทงเลยอะไรแบบนี้ผมหยิบแทงที่โนเลย
แค่ผ่านมาแค่ผ่านมา
ผ่านก็ไม่
เอาตามจริงอ่ะ
ถ้ากล่องซ่อมให้กันเลยนะ
ถ้าเฉยยังไม่ห้ามหรือว่าห้ามไม่ห้ามบัมอะไรเงี้ยเฉยจะเขาเรียกว่าจะอ่ะโอเค
ไม่แต่มัน
แยกกัน
แต่มันไม่ได้แทงกระซวกไส้ไงหรือว่าแทงคอ
แล้วห้ามชนไงแล้วห้ามชนไงไม่ได้ห้ามแทงตอนนั้นอ่ะใช่ปะล่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังควบคุมอยู่ตรงนั้นอยู่ไงแจ๊
ใช่เฉยห้ามกันตั้งแต่แรก
อยู่ตรงนั้นอยู่เลย
ใช่แล้วคือเฉยจะให้กล่องซ่อมเพราะว่าจะแยกกัน
อนิเมะมันคุมไม่ได้ไงอนิเมะอ่ะ
ใช่ใช่มันปื้นไปแล้วอ่ะ
ถ้ามันแทงไปหนึ่งทีแล้วมันหยุดได้มันก็หยุดแล้วเพื่อนผมมาจริง
ถ้ามันแบบยกมือมันหยุดได้มันไม่ทันแล้ว
อนิเมะครับแอนิเมชัน
ไงครับได้ก็นั่นแหละก็ต้องตามนั้น
ไอ้มันห้ามได้ไหมล่ะมันสามารถทำแบบนั้นได้ไหมล่ะมันอนิเมะแล้วไป
มันหยุดกลางอากาศไม่ได้
ใช่ไหมล่ะ
ใช่มันก็ไม่ควรจะวิ่งเข้าไปแทงเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ไม่ควรวิ่งเข้าไปแทงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
คือจากคือลุงเดี๋ยวเฉยจะอธิบายคือเนี่ยรถเขาพังนี้ใช่ไหมสกอตแล้วเฉยอยู่ตรงนี้เนี่ยเหมือนที่รถอดีตจอดอยู่แต่ฝั่งนู้นนู่นจอดรถที่ตำรวจสีดำอ่ะด้านไหนฝั่งนู้นเขาจอดอยู่ตรงนั้นแล้วไทยอ่ะวิ่งจากตรงนี้วิ่งไปแทงเขาตรงนู้นอ่ะนี่นั่นรถข้างหน้าตรงนี้
ตรงนี้
คันดำเนี่ยข้างหน้านี่เลยก็คือไทยก็วิ่งไปแทงเขาอ่ะคือแบบวิ่งไปทั้งที่เฉยก็ต้องดูอยู่อ่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ย
เอาของมึงดิ
ของผมไม่นั่นน่ะพอผมลงรถน้าสก็อตไปขอกล่องผมวิ่งเข้าไปตอนแรกอ่ะก็ประมาณลุงแต่มันเป็นทางชันขึ้นสะพานไงลุงพอผมแทงเสร็จผมก็เก็บเลยอ่ะมั่นใจเลยว่าผมวิ่งสวนออกมาเลยผมไม่ได้ลงไม่ได้ล้วงไม่ได้อะไรเลยก็เห็นเขายังได้ยินเสียงคุณ
ถาวรเลย
เรื่องกล่องทรงกล่องซ่อมอะไร
ในกรณีอย่างเงี้ยบางทีมันก็เกิดขึ้นหลายครั้งเนาะไม่แบบว่าแก๊งอื่นมันก็ตีกันแบบนี้
ใช่ครับ
ใช่
รถก็จอดขวางตรงกลางด้วยซ้ำ
เจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์แล้ว
แต่ว่ามันไม่ได้ยึดไงไม่มันมีอย่างนั้นผมตีมาบ่อยผมรู้ไง
ไม่คือ
ตีมาทั้งเดือนแล้วครับ
ถ้าเป็นเหตุการณ์ตีกันนะ
มันเป็นแบบนั้นมันเป็นต่อเนื่องอ่ะ
มันต้องห้ามก่อนใช่ครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องห้ามก่อนแต่ทีนี้เฉยห้าม
ห้ามบัฟไง
ห้าม
ซ่อมใช่
แต่มั่นใจเลยว่าห้ามบัฟ
แต่เองยังไม่ได้บอกว่าให้หยุดตีนี่
ใช่ใช่เองบอกห้ามบัฟไง
อะไรประมาณนี้
อันนี้กูจำได้เองไม่ได้พูดว่าให้หยุดตีเองไม่ได้เตือนเลยสักครั้ง
ใช่ ไม่มันก็ไม่ควรไปตีหรือเปล่าคือถ้าไม่ห้ามตีได้อะไรหรอมันก็
เจ้าหน้าที่ควบคุมสถานที่นะตรงนั้นแล้วไง
ไม่อันนี้เราไม่ได้มาเถียงเรามาปรับความเข้าใจมันตรงกัน
คือเฉยเข้าใจในส่วนมันก็อธิบายในมุมของเฉยว่าสิ่งที่เฉยต้องทำเพราะว่า
มันมีในกรณีที่มันเป็นเคสแบบเนี้ยแบบนี้เลยอ่ะคือตำรวจก็เห็นนะแต่บางทีตำรวจก็ไม่จับอ่ะ
มาถึงห้ามใช่ไหมอันนี้คือจากมันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการที่ฝั่งนู้นเขาสวนด้วยเลยด้วยแต่ขนาดเพื่อนเขาก็อยู่นะลุงเพื่อนเขายังเรียกผมเลยว่าเฉยที่เขาแทง
อย่างในบ้านอ่ะอย่างในบ้านก็ไม่เห็นมีใครจับเลยถูกต้องป้าครั้งก่อนอ่ะก็ไม่มีใครแบบจับเลยอ่ะพวกนั้นวิ่งเข้าบ้านมาก็ไม่เห็นมีใครจับ
เดินเป็นบ้านเขาเลย
วันนี้ก็โดนหน้าบ้าน
แต่ แต่ถ้าคุณจะทำคุณก็ต้องทำให้มันถูกต้องทั้งหมดสิแต่กลายเป็นพวกผมโดนกันทุกคนเลยเนี่ย
ก็หลังจากนี้พวกผมก็ทำอย่างนี้
หลังจากเหตุการณ์ที่วันนั้นลุงใช่ครับ
พวกผมว่า
ก็ประชุมกันรอบใหญ่ไปรอบหนึ่งครับเรื่องการทำงานต่างๆเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะวนกลับเป็นแบบเดิมเหมือนที่ลุงบอกว่า มันก็เนี่ยกลายเป็นฝั่ง JK ที่จะโดนฝั่งเดียว
ไม่รู้ได้ไหมล่ะมันโดนยึดถาวรเลยนะ แบบ
ไม่รู้ไม่ได้
7 วันได้ไหม7 วันได้ไหม7 วันได้ไหม
7 วันได้ไหม7 วันได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ขอ3 ครั้งได้ป่ะเวลายึดถาวรอ่ะ3 ครั้ง
เดือนนึงได้ปะเดือนนึง
ได้ครับครั้งแรกก็ถือเป็นบทเรียนแล้วนะ
3 7 ถาวรไง
ทำสัก3 วัน3 ครั้งเนาะ
คนเราควรมีโอกาสนะครับคุณตำรวจ นักโทษยังมีอภัยโทษเลย
ก่อนหน้านั้นทั้งหมดก็ต้องนี่หมดเลยไม่ได้
เราก็แค่ยกคดีเองคุณตำรวจ
ได้ครับ
แค่ลื้อใหม่ไง
หรือยกให้ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราพลาดเองไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับพี่เลิฟเขาเลิฟแกจริงจะรับ
เอาจริงถ้าตอนนั้นน่ะเฉยอยู่คนเดียวแล้วก็จังหวะนั้นน่ะคือเฉยทำอะไรไม่ได้ครับชื่อเฉยบอกเขาแทงได้จริงแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันสายตาเฉยคนเดียวมันอาจจะใช้การได้ไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่ามันอยู่ในระยะที่ห่างไปนิดนึงแต่ทีนี้มันมี
ซิตี้ซิกนะ
ไอ้นักเรียนตำรวจที่มันนั่งด้วยเฉยถามว่าเห็นแทงไหมมันบอกว่าเห็นครับพี่แต่มันลงจากรถไม่ได้เพราะว่าผมล็อกรถไว้
มันใส่แว่นดำขนาดนั้นนะผมมองไม่เห็นหรอกครับ
นี่คนนี้
เข้าใจแล้วเอาจริงอ่ะเข้าใจอยู่
อะไรครับเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ที่มันต้องทำอย่างนั้นจริงครับเพราะว่าถ้าเขาฝั่งนู้นสวนแค่ทีเดียวแล้วเฉยนะคือเฉยจะยิงแล้วระงับเหตุ ทีนี้กลายเป็นว่าเขาแทงฝั่ง
ไม่ถ้างั้นก็ถือว่าเนี่ยถ้าผมเห็นครั้งหน้าแล้วมันยังแบบสมมติถ้าผมเห็นนะแล้วมันจะเป็น
ถึงว่าถ้าเป็นฝั่งอื่นทำแล้วเราไม่ทำแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นก็ต้องเคี่ยวแบบนี้ทุกเคสอ่ะ
ใช่ครับ
มันถึงจะแฟร์
ทำวันนี้หน้าบ้านอ่ะ
เตือนปุ๊บแบบจับเลย
ทำจริงเขาทำจริงเขายึดจริงหน้าบ้านจริงนะ
ใช่ครับแต่หน้าบ้านกูอะชัดเลย
ถือกันให้ลืม
ก่อน
รอบก่อนบอกจะยึดยังไม่ยึดเลย
ถือกันให้ลืม
ตำรวจเห็นหมด
บ้านนี่ถือกันให้ลืมอ่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้หน้าบ้านอ่ะไอ้เหี้ยตำรวจจอดอยู่หน้าบ้านแต่เขาเข้าไล่มาตีกูในบ้านเลยนะ
พี่ไม่ใช่หน้าบ้านนะในบ้านด้วยในบ้าน
กูอยู่ในบ้านกูเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ตำรวจบอกว่าผมมีคนเดียวครับ
ไอเค
งั้นนี้ได้ไหมล่ะครับถ้าคุณคือคุณน่าจะจำได้อยู่แล้วอ่ะ
เขาตีกันเละ
ตำรวจจำได้
โดนครับช็อตนั้นอ่ะ
ก็ถามคนที่อยู่ครับอันนี้เฉยๆไม่ได้อยู่ตรงนั้น
แย่เหรอ
เรียกเคมาให้หน่อยดิถ้าอย่างนั้นนะก็เป็นมาตรฐานเดียวกันอ่ะ
พี่เคอยู่ไหนพี่
ถ้าผมโดนไปแล้วก็ขอให้มันแฟร์หน่อยครับอันนี้ผมไม่ได้อะไรนะแต่ขอให้มันแบบแฟร์กับพวกผมที่ผมโดนไปหน่อย
อยากให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะครับ
บางเคสแบบที่โดนบางทีก็โดนแบบทะเลาะวิวาทนะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้เขา
ตำรวจโดนทะเลาะวิวาท
หน้าบ้านเลยเว้ย
ขอพูดอะไรก่อนนี่คือเราพูดแค่เหตุการณ์ที่เริ่มจากวันนี้ดีกว่าเราไม่ต้องพูดเหตุการณ์ก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่า
วันนี้ไง
ถือว่า
ก็วันนี้ไงฮะ
วันนี้เลยไม่นาน
ว่าเมื่อกี้ยังมีการย้อนไปแบบเหตุการณ์เก่าๆไง
ไม่
หน้าบ้าน
ไม่หน้าบ้าน
วันนี้เลยไปเงียบก่อนอย่าเพิ่งแย่งกันพูดดิอย่าเพิ่งแย่งกันพูดดิ
อันนี้พี่เคครับลุงเขาอยากถามเรื่องเหตุการณ์ตอนที่บ้านที่หน้าบ้าน
ใช่ที่เขามาตีผมในบ้านไอ้เขามาตีพวกผมในบ้านนะครับ
ผมเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
คุณเป็นคนยิง
ผมคิดว่าคุณน่าจะจำได้อยู่นะที่วิ่งเข้ามาตีพวกผมในบ้าน คือในเมื่อถ้าตำรวจอยู่แล้วก็ต้องห้ามตีไม่ว่าจะกรณีใดตามเราก็ต้องจำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วใช่เจ้าบ้านด้วย
จำได้ไหมฮะ
เดี๋ยวลุงผมยังไม่ได้เข้าไปในบ้านเลยนะลุง
ไม่คุณเห็นใช่ไหมล่ะว่าใครอ่ะ
เสาร์อาทิตย์ใช่
เป็นเสาร์อาทิตย์
ใช่ใช่ที่ตีอยู่หน้าตรงสนามหญ้า
บ้านใครอ่ะบ้านเราปะ
ใช่ใช่บ้าน JK
ไม่เกี่ยวกับบ้านใครพี่คือประเด็นคือมันอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่เลเบลกับ
ถูก
บ้านเขาไง ใช่
ถูกครับคือผมอ่ะพยายามแยกเขาออกเพราะว่าไม่งั้นก็จะเกิดเคสถูกต้อง
เข้าใจแต่เขาตีพวกผมถูกต้องไหมฮะ
ผมให้เขาเก็บอาวุธเขาก็เก็บอาวุธ
เก็บเหรอ
ไม่เก็บ
บางคนเก็บบางคน
บางคน
และเก็บบางคนแต่ว่าบางคนอ่ะไม่ได้เก็บ ซึ่งผมก็ยังยิงซ้ำให้เขาล้มแล้วเอาให้เก็บจนได้
เห็นไหมอันนี้ไม่ใช่แล้วครับอันนี้
คนละมาตรฐานแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ยไทยก็ต้องโดนยิงล้มบ้าง
ของผมไม่เตือนไม่อะไรเลยคือเตือนตอนที่ว่าห้ามบัมเสร็จอ่ะ
อันนี้คือเคสอันนี้คือเคส
คืออย่างนี้
หน้าบ้านนะ
คืออย่างนี้คือพวกผมมาโดนเหมือนกันโดนแนวนี้คือก็โดนแบบแทงปุ๊บคือจับเลยล็อกเลยเข้าใจไหมครับ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ยึดเลย
ต้องไปทำแบบให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกับที่พวกผมโดนได้ไหมครับถ้าอย่างนั้น
ครับ
ได้ครับ
แล้วก็จำได้ไหมล่ะครับว่าใครอ่ะ
จำได้ไหม จำไม่ได้แต่จำอาวุธได้
โอ้โหมีเป็นล้าน
เขามีกันคนละชิ้นใช่ไหมขวาน
ผู้หญิงหัวชมพูมีคนเดียวหรือมั้ง
เอาไม่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้ชายที่ไม่เก็บอาวุธ ผู้ชายที่ไม่เก็บอาวุธผู้ชายที่ไม่เก็บอาวุธ
เท็ดดี้เขาเจ้า
จำได้
ผู้หญิงมีมาเชนะ
ผู้หญิงที่ผู้หญิงผมชมพูอ่ะเป็นคนสั่งให้เพื่อนเก็บอาวุธ
สับผมเนี่ยสับผมอ่ะตำรวจก็ยืนอยู่
แต่ผู้ชายอ่ะไม่เก็บผู้ชายยังตีต่อเห็นเขาพูดชื่ออยู่เดี๋ยวผมลองไปนั่งสมาธิลองย้อนดูแล้วกันครับ
จะมีผู้หญิงมาเช เดซี่มั้งชื่อเดซี่
ใช่แล้วผู้หญิงก็ถือมาเชไล่
สับผมอ่ะ
จริงครับเห็นด้วยอันนี้
ผมเห็นเขาตะโกนเรียกชื่ออยู่เดี๋ยวผมลองไปนั่งสมาธิดูครับ
ไปจ้วงกูยันบันไดในบ้านเลย
คือลุงอยากจะให้เล่นเป็นแบบว่า แฟร์
เดี๋ยวเฉยเท้าความของพี่ก่อนพี่จะได้เข้าใจว่าทำไมที่ลุงเขาพูดนี้คือเมื่อกี้มันมีเหตุบัมกันที่ไฮเวย์ทางเข้าเมืองครับพี่เป็นระหว่างของเสาร์อาทิตย์กับ JK นี่แหละแล้วฝั่ง JK คือไทยกับสกอตแล้วฝั่งนู้นก็เป็นมิดไนท์กับน่าจะบีมั้งหรือใครไม่รู้ผู้ชายคนนึงเขาก็บัมกันแล้วเฉยก็ห้ามตั้งแต่แรกเลยครับบอกว่าอย่าบัมกันอย่าบัมกันแยกกันเสร็จปุ๊บต่างฝ่ายก็ต่างรถพังมิดไนท์รถพังสกอตรถพังสกอตก็เลยวิ่งมาที่เฉยกับไทยตอนแรกวิ่งมาไทยวิ่งพูดมาว่าขอกล่องซ่อมหน่อยแล้วเฉยกำลังกิบกล่องซ่อมให้สกอตแล้วไทยอ่ะวิ่งเข้าไปแทงมิดไนท์ที่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งประมาณรถสีดำอ่ะพี่ที่จอดอยู่อ่ะไปแทงมิดไนท์แล้วมิดไนท์ก็สลบเลยคือแล้วเฉยก็นั่งดูอยู่กับนักเรียนตำรวจนั่งคือเห็นอยู่เลยครับบนรถแล้วเฉยก็วิ่งเข้าไปรวบเลยเพราะว่าเฉยบอกแล้วว่าเฉยห้ามตั้งแต่บัมแล้วว่าอย่าบัมกันแล้วมันไม่ควรที่จะวิ่งไปแทงเพราะว่า จะมาบอกว่าตำรวจไม่ได้ห้ามว่าห้ามตีกันมันก็ไม่
ไม่ก็ควรจะเตือนไว้ก่อนไหมครับ
ใช่ครับก็อย่างที่ผมโดนอ่ะหน้าบ้านอ่ะ ไม่เห็นพูดทำอะไรเลย
ตำรวจมองในมุมพวกผมบ้างได้ไหมครับก็คือคุณห้ามชนกันก็จริงครับแล้วเขาของกล่องซ่อมหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะแบบเอ้ยคิดว่ามันไม่ติดอนิเมะหรอก
คือในกรณีที่ผมไม่โดนยึดบ้างนะคืออย่างนี้ผมอ่ะกำลังตีกันอยู่ใช่ป่ะแล้วผมมาแทงเขาไปแล้วอ่ะแทงเข้าไปกลางอกแล้วตำรวจมาพอดีให้หยุดอ่ะ ผมก็วิ่งไปยกมือขึ้นแล้วเก็บอาวุธแล้วผมก็ยกมือ
แต่อันนี้ผม
ก็ไม่โดน
มือผมไม่มีอาวุธด้วยซ้ำเลย
ถ้าตำรวจมาแล้วแล้วลุงยกมือแล้วเก็บอาวุธเนี่ยก็ไม่โดนครับแต่ถ้าเขายังตีลุงอยู่อันนี้เขาจะโดนแทน
อันนี้เขาเก็บไม่ทันหรือเปล่า เขารวบเลยนี่
คือไม่ได้ยินเลยว่าหยุดหรืออะไร
อันนี้ผม
ของเฉยอะ
เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่เขาไปถึงตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอ เจ้าหน้าที่เขามาควบคุมสถานที่ตั้งนานแล้ว ยังต้องพูดให้หยุดอีกเหรอ
อันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจ
อันนี้เข้าใจเพราะมันโดนไปแล้ว
ปล่อยมันไปแต่ผมพูดถึงในกรณี
แต่พูดถึงอนาคตแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้พูด
ถึงของเคของ
ที่บ้านเคอะ
หน้าบ้าน
เห็นแล้วยิง
หน้าบ้านของหน้าบ้านยังไง
ก็
มีใครเห็นอีกว่า
ชื่ออยู่นะ
ชื่ออะไรครับ
จ่าแรปน้อยมากเลยผมมีอยู่คนเดียวมั้งที่ยิงลูกซองอยู่แล้วที่เหลือถอยหลังออก
ถ้าจะมีนะผมเห็นตำรวจเขาระเบิดแล้วเขาตายอ่ะ
โอ้
คนที่วางระเบิดอ่ะ
คนที่วางระเบิดเขาน่าจะไม่ได้มองมาที่พวกผมมั้ง
ที่คุณเคคนเดียวก็กล้าจับไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ก็กล้าครับแต่คือผม ที่ผมไม่ได้ตึงอะไรกันขนาดนั้นก็เพราะว่ามันเป็นเขตบ้าน
เขตบ้านผม
ก็บอกว่า
เขตบ้านเจนคารผมไม่
แต่ยิงพวกผม
ไม่แต่คือผมอยากให้หยุดไงผมแค่อยากให้แค่หยุดและแยกย้ายกันแค่นั้น
ที่คุณบอกว่าไม่ตึงแต่กลับกลายว่าพวกผมมาโดนยึดอาวุธไปเลยนะถาวรเลยนะครับ
ผมเข้าใจ อันนี้คืออันนี้ในการเล่นของผมครับอันนี้พูดถึงในการ
ในของ
เอาอย่างนี้
คนเดียวใช่ป่ะเนี่ย
เอาอย่างนี้ครับงั้นอย่างนี้เรา ปฏิบัติให้เท่าเทียมกันแล้วกัน
มันต้องเท่าเทียมอยู่แล้ว
มันควรต้อง
ไม่ผมจะปฏิบัติไม่ผมพูดถึงว่าอนาคตผมพูดถึงอนาคต
ไม่ตั้งแต่ตอนนี้มาควรเท่าเทียมเอาตั้งแต่มาคือไม่เท่าเทียม
แสดงว่าเมื่อก่อนมันไม่เท่าเทียมใช่ไหม
ไม่เมื่อก่อนมันเท่าเทียมเมื่อก่อนมันเท่าเทียมแต่คือตอนเนี้ยรู้สึกคุณรู้สึกไม่เท่าเทียมไงผมพยายามให้มันเท่าเทียมกัน ถูกต้องไหมล่ะครับ
มันต้องรู้สึกสิครับ
เพราะว่าตอนเนี้ยตองฝั่งลุงอ่ะตองฝั่ง
ฟังก่อนนะคุณตำรวจเคเพราะว่าพวกผมว่า แม้กระทั่งในบ้านตัวเองนะมันต้องรู้สึกอยู่แล้วครับหลังจากนี้ งั้นคุณตำรวจต้อง โฟกัสเปล่า ถ้าบ้านผมไม่ปลอดภัยผมจะอยู่บ้านทำไมอะครับ
ได้ครับ ส่วนเรื่องที่เขา คนนั้น เดี๋ยวผม ตาม จะรับเราตามย้อนหลังได้ปะ
ได้
งั้นเดี๋ยวผมตามย้อนหลังให้ เฉพาะผู้ชายคนนั้นนะที่ผมเห็นเขาไม่เก็บอาวุธจริงๆอะ
คนเดียวเหรอคนเดียว
ใช่คนเดียวเหรอผม
ผม
ไม่มึงรู้ไหมล่ะว่าใคร
ผมรู้คนเดียว
ผมรู้ว่าจะมีสวิตเบดด้วยคนหัวชมพูอ่ะ
ใช่
สมมติ
ไล่แทงผมอยู่
มีมาเชนเต้อะผมโดนสับอยู่
หัวหน้าแก๊งครับลุง มีทั้งปืนเห็นยืน
ปืนยิงผมอยู่คนนี้ของจริงเลยมีทุกอย่าง
อย่างนี้ได้ไหมฮะหรือว่าไม่ได้
อ๋อที่เจ้าหน้าที่เห็นก็ได้ครับ
คือเจ้าหน้าที่เห็นแต่ผู้ชายครับแต่ว่าผู้หญิงอ่ะส่วน ผมพูดชื่อเลยแล้วกันเลมอ่ะเป็นคนบอกตะโกนบอกเพื่อนว่าให้เก็บอาวุธตำรวจมา แล้วเขาก็เก็บให้ผมเห็น และหลังจากนั้นอ่ะผมไปมองที่ผู้ชายคนนั้นเพราะผมยิงจันทร์คารล้มกับเสาร์อาทิตย์ล้มและอาวุธอ่ะเขายังไม่เก็บเลยแล้วเขาลุกขึ้นมาและยังลุกมาตีจันทร์คารต่อ ผมก็ยิงซ้ำอีกทีแล้วบอกเข้าไปใกล้ๆแล้วบอกให้แยกเขาถึงจะแยกกัน อันนี้คือเดี๋ยวผมตาม
ไม่นั้นยิงล้มใช่ไหมแล้วเขายังตีอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่เขาไอ้ไม้แรกโดนละอันนี้ผมอันนี้ผมจะเอาคนนี้ผมจะเอาคนนี้ ผมจะเอาคนนี้ให้เพราะว่าผมอันนี้คือชัดเจนต่อหน้าผมจริงๆ ทางธนาคาร โอเคนะครับ แต่ว่าของเลม ผมเห็นเขาเก็บต่อหน้าไปแล้วแล้วผมหันหลังไปแล้วอ่ะผมไม่ได้หันไปมอง ทางเลมอีกเลย เพราะผมโฟกัสที่ผู้ชายอยู่
ก็ได้แล้วแต่ได้
เดี๋ยวผมย้อนตามย้อนหลังให้ครับลุง เราจะได้ทุกคนจะได้ รู้สึกโอเคกัน
มันต้องรู้สึกอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ใช่ครับผมอยากให้ผมอยากให้
อย่าลืมเคฟังก์ชันเราเพิ่มมาใหม่คือเราสามารถมีกล้องติดตัวตลอดอ่ะ
ใช่ใช่ผม
กล้อง
ถึงบอกไงว่า
F12 เราใช้ได้ตลอดเวลา
โอเคได้แล้ว
เห็นอะไรก็พยายามถ่ายไว้เลยพี่
จัดไป
โอเคครับลุงไปหน่อย
ไปต่อ ไป reset บ้านครับคงครับเกาะครับยงครับยา
โอเคครับผมครับ
ไม่ขอเหล็กหน่อยเลยเหล็กหมดอ่ะ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกู